สำหรับส่วนประกอบมัสมั่นขาแกะนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีน่องขาหน้าแกะนะครับ แล้วก็พริกแกงมัสมั่นครับหนึ่งขีดลูกกระวานหอมใหญ่ครับ ผมจะใส่แค่นี้พอ เพราะว่าผมไม่ชอบใส่มันฝรั่งครับ เดี๋ยวเราไป ทำกันเลยครับ ไปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะ เคี่ยว ขาแกะในน้ำไอในน้ำหางกะทิก่อนนะครับ เพราะว่าขาแกะเนี่ยมันมีทั้ง กลิ่น และก็เหนียวความเหนียว ผมจะเคี่ยวให้มัน เปื่อยก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปแกงครับ เพื่อที่ว่าจะให้มันเปื่อยเร็วๆนะครับ แล้วก็เวลาแกงจะได้น้ำเข้าไปในเนื้อนะฮะ ผมจะผ่า เนื้อออกครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ขาแกะที่ผม ต้มให้เปื่อยนะครับ ก็ได้ที่นะครับ ก็จะไม่ให้เปื่อยมากครับ เอาแค่แบบ มีรสชาติแบบเหนียวๆหน่อย ผมชอบกินอะไรเหนียวๆครับ นี่ ไปครับ เดี๋ยวเราจะตักอันนี้ขึ้น แล้วก็น้ำเนี่ยจะเก็บเอาไว้ครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะใส่ หัวกะทิครับ กะทิกล่อง แล้วก็พริกแกงมัสมั่นครับ ซื้อจากตลาดครับ อันนี้ขีดหนึ่ง ยี่สิบบาท ไม่ออก เราก็จะผัด พริกแกงมัสมั่นไปกับกะทิครับ ผมผัดได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ ผมจะใส่ ขาแกะลงไปเลยครับ นี่ แล้วก็ตามด้วยน้ำหางกะทิที่เราเคี่ยว ขาเมื่อสักครู่นะครับ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ผมก็จะ เคี่ยวขาแกะในนี้ต่อครับ ผมจะใส่ลูกกระวานไปสัก ห้าหก ลูกครับ เพื่อให้มันหอมๆเลยครับ เพราะว่า กลิ่นแกะมันจะมีครับ ถ้าใครชอบมันฝรั่ง อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้แต่ผมไม่ใส่ครับ ผมไม่ค่อยชอบกินมันฝรั่งเท่าไหร่ ตอนนี้ผมจะใส่ หอมใหญ่แล้วกัน เพิ่มความหอมไป เอา แล้วตอนนี้นะครับ ก็จะปรุงรสเลยครับ ด้วยเกลือสักหนึ่งช้อน ชาครับ น้ำปลาครับ สัก เดี๋ยว ผมใส่สัก ช้อนโต๊ะเดียวก่อน แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับสัก หนึ่งหัวแม่มือก่อน แล้วก็น้ำมะขามครับผมจะใส่สักสองช้อนโต๊ะก่อน โอเคครับเดี๋ยวขาดเหลืออะไรยังไงเราชิมแล้วเราก็ปรุงตามได้ครับเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อครู่นี้ผม ใส่เกลือเยอะไปหน่อยครับตอนนี้ เค็ม มหาโหดเลยครับ ก็ต้องแก้ครับแก้ด้วยใส่น้ำตาลครับ โอ้ใส่เกลือไปช้อนชาหนึ่งแล้วตามด้วยน้ำปลาอีกช้อนโต๊ะเค็มปิ๊กเลยครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองแก้ดูด้วยน้ำตาลครับ อันนี้ผมใส่น้ำตาลไปแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับเกลืออย่าใส่เยอะน้ำปลาอย่าใส่เยอะนะครับ เพราะมัสมั่นมันต้องหวานอะ ดูน่ากินแล้วนะแต่ตอนนี้รสชาติยังไม่ได้ พริกแกงไม่ค่อยหอมครับผมไปตำลูกผักชีมาครับนี่ ใส่ให้มันหอม ลองดู อืมหอมเลย ตอนนี้ครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับผมแก้แก้ความเค็มไปด้วยการใส่น้ำตาลนะครับก็หวานดีนะครับตอนนี้ ทุกอย่างรสชาติดีแล้วครับอืม เอ่อแกะก็เปื่อยแล้วครับเปื่อยได้ในระดับหนึ่งที่แบบคนกินแบบมีแบบเหนียวเหนียวหน่อยก็ชอบแบบนี้นะฮะทีนี้ผมก็จะพอแล้วครับเรียบร้อยครับสำหรับ มัสมั่นขาแกะนะครับ นี่ครับ น้ำก็เริ่มงวดๆแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ มัสมั่นขาแกะ สวัสดีครับ